ขอให้โลกมีแต่ความรัก มีเพียงรอยยิ้มละไม ให้ความสดใสกับทุกทุกคนบนโลกเดียวกัน แบ่งปันรอยยิ้ม
แสงแห่งความสดใสของเด็กๆในพื้นที่บริเวณชายเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มที่นี่ ศูนย์พลาญข่อยเพื่อผู้ด้อยโอกาส ซึ่งตั้งโรงเรียนเอกชนการกุศลสงเคราะห์ขึ้นมาภายใต้ชื่อ โรงเรียนอนุบาลศูนย์พลาญข่อย เพื่อคอยโอบอุ้มเด็กๆที่ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษา
อันดับแรกเราแก้ปัญหาอะไร แก้ปัญหาความยากจนของเขาคือหนึ่ง เราให้โอกาสผู้ปกครองเนี่ยส่งเด็กมาเรียนโดยไม่ต้องเสียสตังค์ ที่นี่เอาเงินมาจากไหน เริ่มแรกมูลนิธิเราเนี่ยเป็นคนมาเริ่มต้นให้เขา เราค่อยๆเปิดอนุบาลแล้วก็ประถม1 2 3ปีที่ผ่านมาเราเปิด4 5 6ครับ
พ่อครูบัญชาจากที่เคยดูแลที่ต่างประเทศ วันหนึ่ง ได้พบสัจธรรมของชีวิต จึงได้หันกลับมาพัฒนาบ้านเกิด กว่า 18 ปีที่ผ่านมา ได้มาดูแลช่วยเหลือเด็กๆให้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน
เราจะพังเผลอเนี่ยไปเกี่ยว
คือเราเรียนฟรีเสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างฟรีหมด แล้วก็เป็นแนวนโยบายเดียวที่จะช่วยชุมชนแถวนี้ได้แต่เราจะเน้นหมู่บ้านไหนไม่มีโรงเรียนเป็นอันดับแรกที่เราช่วยเหลือ หมู่บ้านไหนมีโรงเรียนอยู่แล้ว ก็แล้วแต่ผู้ปกครองจะสมัครใจให้ลูกหลานมา แต่หมู่บ้านไหนที่อยู่ไกลๆหน่อยที่ไม่มีโรงเรียน เราจะใช้ให้รถไปรับตอนเช้าตอนเย็นก็กลับ ตัวนี้คือสิ่งที่เรามองเห็น และสิ่งที่เราต้องการจะช่วยเหลือชุมชน
เราอยู่แบบครอบครัวใหญ่เป็นพี่เป็นน้อง แล้วเราก็ช่วยเหลือเด็ก เด็กก็เหมือนกับคนในชุมชน คนในครอบครัวใหญ่ของเราเราก็คุยกับเป็นไงบ้างลูก ซักถามเขาสนุกไหมชอบเรียนวิชาอะไร เด็กที่เรียนดี เด็กที่มีพฤติกรรมดี ตรงนี้เหมือนช้างเผือกของเรา เรามองกันว่าเราจะ ให้เขาเรียนต่อ คือบางคนเราส่งทั้งหมดไม่ได้นะครับ แล้วก็ เราทำงานภายใต้มูลนิธิเพื่อผู้ด้อยโอกาสศูนย์พลาญข่อย
เพราะเห็นความสำคัญของการศึกษาของเด็กเป็นหลัก การบริหารดูแลของที่นี่ จึงเน้นที่ให้ความช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่จะสามารถทำได้ เนื่องจากครอบครัวเด็กแต่ละคนลำบากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โรงเรียนจึงช่วยแบ่งเบาให้สิ่งที่ดีและเติมเต็มในสิ่งที่เด็กขาดไปให้สมบูรณ์
คือถ้าเราไม่เริ่มคนอื่นก็คงจะไม่ทำละ จากจุดเล็กๆจุดหนึ่งเราก็อาจจะสามารถช่วยเหลือแบ่งเบาปัญหาของชุมชนของสังคมและของประเทศชาตินี้ให้ นิดหนึ่งก็ยังดีเราถึงมีโครงการต่อไปในปี 51 นี้ฮะคือโรงเรียนอยู่ประจำคือเอาเด็กพวกนี้มาอยู่กับเราเราจะได้เต็มๆเราจะได้มอบความรักแล้วก็ให้การศึกษาเขาโตขึ้นมาเขาจะไม่ได้เป็นปัญหาของสังคม
สิ่งสำคัญคือพวกเรา พร้อม จิตใจเราพร้อมเต็มร้อย แล้วก็เราไม่ทำตามใจตัวเองเราทำตามเหตุปัจจัยสังคมชุมชนเขาต้องการอย่างไรเนี่ยเด็กมันได้รับประโยชน์อะไรอะไรที่เราทำได้เราพร้อมที่จะให้เขาเราไม่ได้ทำธุรกิจ เราไม่ได้มาทำงานเพื่อกินเงินเดือน เงินตอบแทนของครูที่นี่ได้ก็เป็นแค่เงินดำรงชีวิตเท่านั้นเอง
ทุกวันของการแบ่งปันให้กับเด็กๆเป็นวันที่แสนสุขของที่นี่ ไม่มีวันไหนอีกแล้วที่จะมีความสุขมากกว่านี้ วัตถุเงินทองที่อาจจะมีค่าสำหรับที่อื่น แต่ที่นี่ โรงเรียนอนุบาลศูนย์พลาญข่อย ความสุขคือการได้เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ได้เห็นการเจริญเติบโตของเด็กๆและคนในชุมชนได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
เพราะฉันยังมีความรักยิ่งใหญ่ แบ่งปันให้ฉัน แบ่งปันรอยยิ้ม
ทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งของคนในแต่ละชุมชน อยู่ที่การพัฒนาและสร้างสรรค์ ศูนย์พลาญข่อยเพื่อผู้ด้อยโอกาส ได้สร้างเด็กๆและคนที่อยู่ในชุมชน ด้วยการจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลศูนย์พลาญข่อยขึ้นมา เพื่อบ่มเพาะต้นกล้าเล็กๆที่อยู่ในชุมชน ให้มีความรู้สามารถดูแลกันเองได้ภายในชุมชน
ก่อนที่เราจะเปิดโรงเรียนเรารู้ปัญหาหมดแล้วเราค่อยมาเปิด แล้วพยายามแก้ปัญหาให้มันตรงจุด ให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาได้เรียนรู้เขาเสียสละเวลาแล้วเนี่ยได้ไปเรียนรู้ทักษะชีวิตที่มันไปใช้ในชีวิตเขาได้จริงๆไม่ใช่มาท่องจำวิชาการเพื่อจะมุ่งไปสู่เป็นการเป็นนักวิชาการ นะอย่างคนบางคนต้องเรียนเป็นนักวิชาการไม่ใช่คนทุกคนในประเทศ
เพื่อให้คนในชุมชนไม่ละทิ้งลูกหลานออกไปหางานทำในเมือง ทางโรงเรียนได้พยายามจัดตั้งศูนย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์ปากท้อง เพื่อให้คนในชุมชนได้เรียนรู้ทักษะชีวิต มีรายได้มีงานทำ มีเวลาที่จะดูแลลูกหลานของตน และเด็กๆเองได้มีความรู้เพื่อดูแลตัวเองต่อไปในวันข้างหน้า
ครูเราส่วนใหญ่80%คือเป็นครูที่ชุมชน บางคนยังไม่จบปริญญาตรีเราก็พยายามสนับสนุน ให้เรียนจนจบปริญญาตรีแล้วอยู่กับชุมชนอย่าทิ้งชุมชนนี่เป็นหัวใจหลักเลยก็คือว่า คนในชุมชนอย่าทิ้งชุมชน แล้วก็ ส่วนใหญ่ในประเทศไทยตอนนี้คนชุมชนในถิ่นทุรกันดารหรือว่าตามชายแดนหรือว่า ตามอำเภอนอกรอบเนี่ยจะทิ้งชุมชนแล้วไปอยู่ในเมืองใหญ่พอทิ้งชุมชนปุ๊บ ชุมชนเสียสมดุล เด็กอยู่กับคนแก่เด็กขาดสารอาหารพ่อแม่หย่าร้างปัญหายาเสพติดตามมาเต็มเลยครับ ลำดับแรกก็คือว่าคนต้องอยู่กับชุมชน
ศูนย์จิตใจ สอนการปฏิบัติธรรม เป็นอีกศูนย์หนึ่งของที่นี่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของเด็กๆซึ่งในแต่ละอาทิตย์ เด็กๆจะมาปฏิบัติธรรมรับคำสอนที่มีค่าต่อการดำเนินชีวิตเพื่อให้การดำเนินชีวิตมีความสุข ตามวิถีของชุมชน
เรามาฝึกเด็กที่อยู่กับเรานี่ให้สมาธิยาวขึ้นอีกนิดหนึ่ง คือถ้าเขามีสมาธิจดจ่อกับการทำงานแล้วมันจะได้ดีขึ้น คือเราจะให้เขาอันดับแรกก็ให้เขานั่งสมาธิ5นาที อาทิตย์ต่อไป10นาที20นาที30นาทีแล้วก็ฝึกให้เขา กราบไหว้ให้ถูกต้องตามระเบียบแล้วก็ให้รู้จักสัมมาคารวะนอบน้อมถ่อมตนฝึกให้เขาอยู่ในสังคมนี้อย่างภาคภูมิใจว่าเขาอยู่ได้เขาต้องเลี้ยงตัวเองได้ด้วย
เพราะเราไม่รู้วิชาชีวิต แล้วก็เสริมวิชานี้เข้าไปโดยเฉพาะมีวิถีพุทธเนี่ยเป็นหลักนะวิถีไทยด้วยอันนี้คือหลักใหญ่ๆที่เราสอนอยู่แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งเราแก้ปัญหาต้องยอมรับความจริงฮะตอนนี้คนจนเนี่ยโดยเฉพาะในชนบทอีสานเนี่ยส่วนหนึ่งคือทางพืชไร่การเกษตรเนี่ย มันขาดทุนทำอะไรทุกอย่างก็ขาดทุนนะเขาไม่ได้เรียนรู้เขาคำนวณไม่เป็นเขาไม่ได้ฝึกวิชาหาเงิน เห็นไหมฮะส่วนมากเรียนถึงป.6 ม.3 ออกแล้วไปขายแรงงานเป็นกรรมกรเห็นไหมเขาพลาดโอกาสในการเรียนรู้วิธีบริหาร วิชาหาเงินเขาก็ไม่ได้เรียน แต่ทุนนิยมนี่บีบให้เขามีความอยากขึ้นมา ทุกคนก็มีกิเลสใครก็มีความอยากได้ เขาก็ทิ้งไร่นาเนี่ยหนุ่มสาววิ่งตามเงินคนแก่เลี้ยงหลานที่บ้านนะเราเจอปัญหานี่หลายๆอย่างทีนี้เราก็เอาการศึกษานี่แหละมาสอดแทรกไอ้วิชาชีวิตเข้าไป
ความรักที่เกิดจากคนในชุมชนที่ผสมผสานวัตถุดิบที่มีค่าของคนแต่ละคน จะช่วยให้เด็กๆเรียนรู้ได้ว่า ของดีอยู่ใกล้ๆตัวเขานี่เอง เพียงแค่เราเข้าใจและพร้อมที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาคนในชุมชน และให้เด็กๆได้ค่อยๆก้าวขึ้นมาเป็นผู้หนึ่ง ที่จะอยู่ดูแลคนในชุมชนให้น่าอยู่ ในแบบวิถีชีวิตของแต่ละชุมชน
เพราะฉัน ยังมีความรักยิ่งใหญ่ แบ่งปันให้ฉัน แบ่งปันรอยยิ้ม